เพื่อความปลอดภัยของแผ่นดิน เสด็จพ่อทรงพิจารณาให้พวกญี่ปุ่นและออกยากรมไวออกจากราชสำนักก่อนเถิดพะยะค่ะ
เจ้าใช้อารมณ์ตัดสินอยู่เรื่อยไป ในภายภาคหน้า ครั้นขึ้นเป็นขุนหลวง เจ้าจะปกครองอยุธยาได้เยี่ยงไร
นี่น่ะเลย สภาพของเจ้า มันช่างดูไม่ได้ มิสมกับเป็นขุนหลวงองค์ต่อไป ใครพูด ช่างโง่เขลายิ่งนัก <laughs> เจ้าคิดอย่างนั้นหรือ ว่าหญิงที่เจ้าแย่งมาจากน้องชายของเจ้า จะหลงรักเจ้ากันนั้นเลย เงียบ แท้จริง นางแค่หวังจะเป็นใหญ่ ถึงกับฆ่าโอรสไร้เดียงสา ไม่ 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 มีอสรพิษอยู่ข้างกาย แต่เจ้ากลับไม่รู้ตัว จะโง่เขลายิ่งนัก มีหน้า เสด็จพ่อถึงได้ไม่ทรงวางพระทัย มอบอยุธยาให้อยู่ในมือเจ้า <laughs> หยุดพูด หยุดพูดหยุดพูดหยุดพูด หากอยุธยาอยู่ในมือคนโง่อย่างเจ้า มีหวังได้วอดวายแน่ ไม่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 อย่าพูดอย่าพูด อย่าพูดอย่า เขาบอกให้เงียบเขาบอกให้เงียบไงเงียบเงียบ เงียบ เงียบ เงียบ
ฝ่าพระบาททรงเป็นอะไรไปเถอะเพคะ ไปตามหมอมาแล้ว
เงียบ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 
วังหน้าจำเป็นต้องบรรทมอย่างเพียงพอ พระอาการจึงจะดีขึ้น
เจ้าค่ะ
สมุนไพรนี้ จะทำให้วังหน้าบรรทมได้ เจ้าจงต้มให้วังหน้าเสวยก่อนบรรทม เพียงหนึ่งถ้วยเท่านั้น อย่าให้เสวยไปมากกว่านี้
เจ้าค่ะ
จัน มีอะไรก็ว่ามา อะไรนะ ฮะ
กระหม่อมยังมิได้พูดอะไรเลยพะยะค่ะ
อะไรนะ จะว่าอะไร
ยังไม่พูดอะไรเลยพระเจ้าค่ะ
เมื่อกี้เจ้าว่าอะไรเจ้าว่าอะไร ใครเรียกชื่อข้าใคร กล้าดียังไงมาเรียกชื่อข้าฮะ
ทูลกระหม่อมพะยะค่ะ
อะไร
ทูลกระหม่อมพะยะค่ะ
ใครเรียกใคร
ทูลกระหม่อม ทรงเป็นอะไรหรือพะยะค่ะ
ไปเอายามาให้ข้าไปเอายามาให้ข้า
ไม่ได้ น้ำ ข้าว ปล่อยกูไม่ได้ไปนั่งเลยนั่ง ไปกูออกไป ไปกูออกไปไป ไปกูออกไป ไป
โดดสิ เก่งจริงก็โดดลงไป
มึงกล้าท้ากูเหรอ
ก็โดดลงไปสิ โดดให้กูดูหน่อย ไม่โดดล่ะ
ไปกู ไป ไปกู ไป ไปกูสิไป ไป ไป ไปกู ไปกู ไป
สนมยี่ซุน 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 อ้าวเฮ้ย ผู้ใดอยู่ข้างนอกรีบตามหมอหลวงมาให้ข้าที สนมยี่ซุน สนมยี่ซุน
เมื่อครู่สนมยี่สุนสลบไปหม่อมฉันได้ตรวจร่างกายอย่างละเอียดแล้วพบว่า สนมยี่สุน ตั้งครรภ์พะยะค่ะ
ข้าตั้งครรภ์กับวังหน้าหรือ
จริงๆพะยะค่ะ
สนมวิสุนไปไหนเจ้าคะ จะไปไหนเจ้าคะ รอด้วยเจ้าค่ะ
ห้ามออกจากตำหนักเพคะ
ข้ามีเรื่องต้องทูลกับวังหน้า ข้าท้องกับวังหน้าและข้าต้องทูลด้วยตัวข้าเอง รอด้วยเจ้าค่ะ รอด้วยเจ้าค่ะ
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม